ตามด้วยกล้วยนะครับผมกล้วยมีงามๆด้วยนะครับอยู่ที่ยี่สิบบาทเองนะครับกล้วยหอมนะครับ สะเดาก็มีเด้อวันนี้นะครับผมสะเดาลวกนะครับผมสะเดาหวานมาสั้นนะครับผม สะเดาหวานก็มีนะวันนี้นะ สี่ไปซิมลองเบิ่งด้วย นะครับผม ผักก็มีครับเริ่มต้นที่สิบบาทด้วยนะครับผักร้านนี้นะครับนะครับ เครื่องก็มีนะครับผมเครื่องหลายอย่างนะครับผักเครื่องนะครับเป็นยางตานะครับผม ที่จะสิบบาทเท่านั้นนะกล้วยไข่นี้ก็สิบบาทเท่านั้นนะครับผมรับหมดเลยนะครับ
โอ้ลูก ขึ้นสวยเลยเมื่อเช้านี้
มันมาบ่ได้สูง
เออ
ปลากีฬามันล้างมาร่อนแล้วแบบนี้เขาเอามาขายเขาก็เคยซื้อกินกันนั่นครบเปี้ยเลยล่ะ กินบ่ได้ มันบอกคือปลาหมักมางอะได้เงินปลาหมักมางเขามัน
ต้มกินต้มเผ็ด
แต่ก่อนมะม่วงเขามีทุกยี่ห้อได้อยู่เฮือน ตัดทิ่มหมดบ่เป็นราคา
ปวดแขนไปเฮ็ดบ่ได้อ้ายเฮ็ดหลายอย่าง
สวัสดีค่ะ
มาลูกมา เดินละแม่พี่ พี่พี่บุ๋มไปเลยเด้ เอาคุณแม่มาสั่งบ่มื้อนี้ สลัดจ้า
เออ ช่วยกัน
ไปปิ้ง
เอาผูกไหม ผูกเล็กหรือ
อันนี้ขายยังไงครับมัน
สาเห็นเปิดใจชุดน้ำข้าว พี่เจ้าซื้อสิเอาหลายข้างใช่ไหม
สามห้าสามโลร้อยนะจ้าไรเม็ดจ้ากินจูจ้า กรอบเลย
ไปที่ถึงคน
มัดเท่าไหร่จ๊ะ มันบ่มีเห็นมาจากไหน
หน้า
ห้าสิบจ้า ยี่สิบจ้าเจ็ดสิบพอดีจ้า
มันเขาเก๋เห็น สามสิบโลหรอ
เอ้
ยี่สิบห้าเอง
ห้ากิโลเอาเพิ่ม
กุ้ง มีกุ้งใช่ไหม จานใหม่ ลงมันถือพัดลมถูก ไปงานปะ ถ่ายรูป
อันนี้ขายไงครับเนี่ย
ห้าสิบบาทจ้ะ
ยังสี่
โทรถามมึงได้ก่อน ของอ่า โอ้นี่บอกศูนย์แปดหกบอกให้คนมากิน
ศูนย์เก้าหกแปดเก้าหก
ยังไม่มี
คือไม่มี
โลนึงแม่
ต้องเอาไปต้มก่อน
ใช่กันดูได้นานพูดถึงได้นะ ไปได้เลย ร้อยหกสิบ